ไหนน้ำปั่นกินอะไร
ช็อกโกแลต
โอ้โห ช็อกโกแลตของอะไร
ของย่าเหมียน
ยี่ห้ออะไร
ฮะ
ช็อกโกแลตยี่ห้ออะไร
กาอะไร
ยี่สิบห้าบาท
กาอะไร กากาอะไร ช็อกโกแลตกาอะไร
กาโน่
กระโด
กาโน่
กระโด
เออ
หันมางี้สิ
อืม
สวยปากสวย
พอ
อร่อยไหม
บอกเขาจะได้ถ่ายรูปบอกจะอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย
บอลไปไหน บอลไปไหน บอลไปไหน
ก็หมดน้ำมัน
เอาตอบหลานหน่อย
หนองเบน แล้วเองก็เดินไป
บอลไปไหน
ไปห้อยรอบ
บอล
กูนบ
บอล บอลบอลไม่ ไม่ถ่ายแล้ว